อีกแล้วกับไทยสบายดีพบกับน้องขวัญคนนี้สาวเหนือคนเดิมค่ะวันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมคะวันเสาร์เนาะน้องขวัญก็ไม่ได้เข้าครัวนะคะวันนี้เนาะสบายๆนะคะพักผ่อนแล้วก็สั่งซูชิมากินค่ะอ b e r อร์อนะคะมีอ่าไก่ปิ้งหมูปิ้งแล้วก็มีเนื้อพันอ่าชีสนะคะแล้วก็มีซูชิหน้าปลาแซลมอนแล้วก็มีหน้าปลา ทูน่านะคะวันนี้วันสบายสบายมากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะที่คอยซัพพอร์ตคอยสนับสนุนและคอยเป็นกำลังใจให้กันนะคะเซตนี้นะคะเขาก็จะมีข้าวมาให้ด้วยนะคะมีข้าวแล้วก็มีน้ำซุปซุปร้อนๆน,นะคะซุปร้อนๆอ,อืม มีซุปร้อนๆแล้วก็มีสลัดกะหล่ำนะคะตอนนี้ก็ลงมือทานนะคะเดี๋ยวตอนเที่ยงนะ้องขวัญจะไปปั่นจัก,กรยานนะคะจะไปปั่นจัก,กรยานกับสามีที่แม่น้ําแซงนะคะวันนี้จะได้อาถ่ายบรรยากาศสวยๆมาให้พี่ๆได้ดูกันอีกนะคะ วาซาบินะคะตรงนี้ไม่มีที่วางเอาวางข้างล่างนะคะเสียงก็จะแหบๆนิดนึงนะคะรู้สึกว่าจะไม่สบายนะคะวันนี้ขอเป็นสาวญี่ปุ่นหนึ่งวันนะคะ สามีก็ทานด้วยนะคะนั่งอยู่ข้างๆนะคะไม่ได้ทานคนเดียวนะคะเราจะเรียกน้ำย่อยด้วยกัน กินสลัดก่อนนะคะเซตนี้นะคะสิบหกยูโรนะคะมีสลัดมีน้ำซุปแล้วก็มีข้าวนะคะมีข้าวให้แบบนี้นะคะสิบหกยูโรก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ตกประมาณน่าจะห้าร้อยกว่าบาทนะคะ เพราะว่า10ยูโรก็ประมาณ400กว่าบาทนะคะ400บาทไทยเนาะโอ้โหเสียงเหมือนจะหายนะคะเนี่ยน่าจะไม่สบายจริงๆแล้ละมาค่ะมากินซูชิกับน้องขวัญค่ะ น่ากินมาก อร่อยมากนะคะซูชิเจ้านี้เจ้าประจําค่ะ,ระเราแวกที่อยู่นะคะตรงนี้นะมีร้านซูชิประมาณห้าร้านนะคะแต่ว่าไม่ถูกใจสักร้านมีร้านนี้ที่หนึ่งในใจเลยค่ะกินต่อคะ่ะ ไก่ทุรียากิเนื้อพันชี

ชาศูเปอเอชื่นใจ ที่สุดท้าย ุตหูข้าวกินไม่หมดนะคะเพราะว่ามันมีข้าวปั้นที่ซูชิเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนาะ,ะเป็นแค่คลิปวิดีโอที่ว่าสั่งซูชิกับ Deliver Uber Eats มากินนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเสาร์อาทิตย์นะคะน้องขวัญจะไม่ค่อยทําอาหารค่ะส่วนมากก็จะไปที่ร้านอาหารกินที่ร้านอาหารหรือสั่งมากินที่บ้านนั่นเองค่ะเพราะว่าจันถึงสุกก็ทํางานเหนื่อยใช่ไหมคะแบบเสาร์อาทิตย์ก็อยากพักผ่อนบ้างแล้วก็อยากให้สามีได้กินอาหารที่อร่อยอร่อยด้วยที่ไม่ใช่ฝีมือของภรรยาประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะน้องขวัญก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะคะว่าถ้าไม่ทำอาหารกินอะไรก็ต้องสั่ง u b e r Eats เท่านั้นค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมเข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆและทุกคอมเมนต์ที่มีให้น้องขวัญทุกวันทุกวันนะคะ ยังไงวันนี้น้อข่าวก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหนะะ้าค่ะบ๊ายบาย